เวลาผมขาดทุนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร จริง ๆ แล้วนะครับเรามักโฟกัสนะครับว่าเอ้ยสิ่งที่ขาดทุนคือเฮ้ยเงินหายอ่ะจะเอาเงินคืนอย่างไร จริง ๆ แล้วเรื่องเงินขาดทุนเนี่ยเป็นเรื่องผลกระทบที่เราเห็นชัดเจน แต่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญไม่เยอะ ผมเน้นย้ำเลยนะว่าเฮ้ยขาดทุนไม่เยอะพิธีพูดได้พี่ขาดทุนน้อยไม่ใช่นะครับ สิ่งที่มันมีนัยยะสำคัญจริง ๆ หรือว่าสูญเสียจริง ๆ จากการที่เราไปลงทุนและขาดทุนเนี่ยคือจิตใจของเราถามว่าจิตใจของเราคืออะไรเฮ้ยเราเริ่มร้อนรนแล้วเฮ้ยเราทำยังไงดีอะเฮ้ยเงินหายไป500,000แล้วทำยังไงดีอะเห็นไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ คือจิตใจของเรามากกว่า เราดูได้ครับว่านักเทรดเก่งๆนะครับสำหรับผมผมเคยเจอนะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไม่ว่าจะเป็น forex นะเขาจะมีบางช่วงที่แบบโอ้โหเขาเรียกว่ามือขึ้นเทรดอย่างไรก็ได้ได้ตังค์เยอะ แต่จะมีบางช่วงครับที่แบบเทรดยังไงก็เสียตังค์คือเขาเรียกว่าเมาหมัดเมาหมัดคืออะไรเทรดยังไงก็เสียแบบไม่น่าเชื่อจังหวะชัวร์ๆก็เสียตังค์สิ่งที่เขาทำก็คือเขาหยุดเทรดคนที่มีสติเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่แล้ว เราต้องกลับมายืนแล้วว่าสิ่งที่เราควรจะต้องทำคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงเสียหลายไม้ขนาดนั้น